หูประตูมีร่อง
ต้องอย่างนั้นลูกหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง
มีร่อง
มีช่อง
มีช่อง
คำพังเพยไทยลูก จำไว้ เพราะนั้นเวลาเรา จะพูดถึงใคร ในทางไม่ดี ไม่ควรพูดออกมาลูก รู้สึกไม่ดีกับใครเราก็เก็บไว้ในใจลูก รู้ไหม
Yes, teacher.
เรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูเข้าใจปะ เราคบเพื่อนเลว มันก็ คนเลวจะได้ไม่มาทำร้ายเราไงลูก เดี๋ยว เพื่อนเลวมันก็จะมาบอกเฮ้ยไอคนนี้มันจะมาทำร้ายมึงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเพื่อนเลว เราก็ ไม่ไปยุ่งกับเพื่อนเลวไงลูกไม่ไปมั่วสุมโอเคป่ะ เราแค่ยิ้มทักทายเฮ้ยเป็นไงวะสบายดีไหม
กลับไปเที่ยวกัน
สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปมั่วสุมกับเขาเข้าใจป่ะ
ไปเที่ยวกันเปล่า
ไม่ได้อย่าไปเที่ยวกับเขาลูก
ได้
ไม่ได้สิลูกนะ เพื่อนเลวเราก็คบเพื่อนดีเราก็คบ ว้าย